ฮัลโหล กลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการโลกเราชิบหายไปถึงไหนแล้ว ในคลิปนี้เนี่ยนะเราจะมาคุยเรื่องทรัมป์กัน เพราะช่วงนี้เนี่ยผมเห็นว่า landscape ของโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเร็ว โดยเฉพาะโลกการเงิน สาเหตุหลักๆ ใหญ่ๆ ก็คือการมาถึงของทรัมป์นั่นแหละ ในคลิปนี้เราก็จะมาคุยเรื่องนี้กัน แต่ว่าแฟนคลับช่องของผมก็คงจะทราบกันดีแล้วว่า ผมต้องกลับไปดู Rick and Morty ให้จบ 7 ซีซั่นก่อนจะโดนอินเทอร์เน็ต spoil เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปคุยกันทีละเรื่องกันเลย ข้อแรกคือเรื่องเงินเฟ้อกับอัตราดอกเบี้ยสองเรื่องนี้เนี่ยมันมาคู่กันก็จะรวบเป็นหัวข้อเดียวไปเลย คือเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยดัชนี CPI เนี่ยหรือดัชนีราคาผู้บริโภคมันอยู่ที่ 2.9%ใช่ไหมแต่ว่า Core CPI มันอยู่ที่ 3.2% Core CPI นี่คือจะไม่รวมราคาอาหารและพลังงานที่มันมีความผันผวนใช่ไหมซึ่งเป้าหมายของเฟดเนี่ยเขาอยากให้เงินเฟ้อที่ประมาณ 2%ก็เลยมีโอกาสที่จะคงอัตราดอกเบี้ยสูงไว้ ที่มันบึ้มพอร์ตหุ้นสหรัฐของทุกคนช่วงปลายปีต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วปี 2025 เป็นต้นไปเนี่ยเฟดจะเอายังไงต่อภายใต้การบริหารประเทศของทรัมป์จริงๆแล้วเนี่ยเจอโรมพาวเวลที่เขาดำรงตำแหน่งประธานธนาคารกลางสหรัฐอยู่ตอนนี้เนี่ยนะทรัมป์เนี่ยเป็นคน nominate ชื่อเจอโรมพาวเวลขึ้นมาเองในช่วงสมัยที่ทรัมป์ 1.0 อ่ะทรัมป์สมัยแรกอ่ะข้อดีของพาวเวลเนี่ยนะก็คือเขาไม่ฟังทรัมป์ไว้ แม้ว่าจะถูกทรัมป์แต่งตั้งมาเนี่ยแต่ก็ไม่ได้รับใช้ทรัมป์นะคือเขาจะมองเป้าหมาย target เงินเฟ้อเป็นหลัก แล้วก็ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นลงตามนั้น สิ่งที่ทุกคนควรจะจับตาก็คือวาระของพาเวลเนี่ยเขาจะสิ้นสุดลงในเดือนพฤษภาคม 2026 หรือว่าปีหน้านั่นเอง แต่ว่ามันก็มีข่าวดีก็คือรัฐมนตรีคลังคนใหม่นะครับสกอตต์เบสเซนเนี่ยเขาเห็นด้วยกับแนวคิดที่ว่าธนาคารกลางเนี่ยควรเป็นอิสระจากรัฐบาลไว้ไม่งั้นมันจะชิบหายกันหมดก็ลองนึกภาพรัฐบาลอยากให้เศรษฐกิจดีตัวเลขพุ่งพรวดพราดใช่ไหมแม่งก็คุมอัตราแบบว่าดอกเบี้ยแบบตามใจชอบได้อย่างเงี้ยถ้ารัฐบาลเนี่ยคุมอัตราดอกเบี้ยได้แบบไม่สน4สน8อะไรนะครับก็จะสนุกกันเลยครับทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นเจอโรมพาวเวลเนี่ยดำรงตำแหน่งต่อไป เพราะว่าเขาอยากจะให้ประธานธนาคารกลางเนี่ยมันเป็นอิสระจากรัฐบาล ข้อต่อมาทรัมป์กับคริปโตอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าทรัมป์เนี่ย pro คริปโตมากแล้วก็ใช้เป็นแคมเปญหาเสียงด้วยนะก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บิตคอยน์พุ่งทะยานทะลุ 100,000 ดอลลาร์แบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้คือ pro คริปโตเนี่ยอันนี้รู้อยู่แล้วแต่ไม่คิดว่ามึงจะ pro คริปโตขนาดออก meme coin ของตัวเองไอ้เหี้ย คือสำหรับคนที่อาจจะตกข่าวนะครับคิดว่าคงจะรู้กันอยู่แล้วล่ะมั้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ออกเหรียญมีมของตัวเองครับ ไอ้เหี้ย My new official Trump meme is here. It's time to celebrate everything we stand for. Winning. Join my very special Trump community. Get your Trump now. พ่อมึงตายแม่งเหี้ยโพสต์ลง official account <sighs> คือตอนแรกเนี่ยทุกคนก็เข้าใจว่าเขาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานี่มันโดนถูกแฮ็กหรือเปล่าวะ ปรากฏไม่ใช่ครับ แม่งไม่ถูกแฮ็กอะไรใดทั้งสิ้น แม่งออกเหรียญมีมจริงๆ สำหรับคนที่ไม่รู้จักเหรียญมีมนะ introduction คร่าวๆเหรียญมีมแบบสั้นๆก็คือ มันก็จะมาจากอินเทอร์เน็ตมีมมุกตลกต่างๆบนอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย เช่นแบบหมาโดชคอยหรือว่าชิบะอินุหรือว่าหมูเด้ง coin อะไรอย่างเงี้ย ข้อ 2 ก็คือมันไม่ได้มี utility ใดๆ คือมันเอาไปใช้อะไรไม่ได้ นอกจากแบบเก็งกำไรซื้อมาขายไป คนแม่งก็ซื้อเอาขำมาเอาสนุกอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ราคาก็จะต่ำมากๆ ความผันผวนสูง ก็ประมาณนี้นะสำหรับ meme coin ซึ่งเหรียญของทรัมป์เนี่ยก็ถือเป็น meme coin เหมือนกัน แล้วก็มาดูรายละเอียดของเหรียญทรัมป์กันนิดหน่อยละกัน ข้อแรกคือ coin ที่อยู่บน chain ของ Solana นะ ก็ให้คิดไว้เลยว่าเหรียญนี้มันก็มีแค่นี้แหละ คือมันจบแล้ว คือมันไม่ได้มีทีมพัฒนาอะไรต่อ คือมันไม่เหมือน Ethereum หรือ Solana อะไรมันไม่ได้มีทีมแบบว่าพัฒนา utility เอาแบบไปใช้ต่อแบบลดค่าแก๊สหรือว่าพัฒนาให้เหรียญมีประสิทธิภาพต่อไป คือมันออกมาแล้วคือมันจบแล้วอะแล้วก็เก็งกำไรซื้อมาขายไป อันเนี้ยเนี่ย zero sum game ของแท้เลยนะ <laughs> คือมึงลุกช้าจ่ายรอบวงอะ ซึ่งผมอะไม่อยากพูดแบบนี้แล้วนะ แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคนที่ทำเงินได้มหาศาลเนี่ย มันก็คือคนรอบตัวทรัมป์มาแหละแบบพวก insider หรือว่าแบบคนในวงการคริปโตที่แม่งนั่งส่องหาเหรียญอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แล้วไปเจอเข้าแบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นๆที่เหลือเนี่ยก็คือขึ้นรถตามกันไปเฉยๆ ถ้าเข้ามาดูบนเว็บไซต์เนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างเจอ allocation ใช่ไหมที่มันแปลว่าจัดสรรอ่ะ ก็คือ day one เนี่ยเขาจะปล่อยเหรียญออกมาให้ซื้อแบบ 200 ล้านเหรียญก่อน ที่เหลือๆก็จะเป็นกลุ่มต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับทรัมป์เนี่ยก็จะมีเหรียญที่ถูกล็อกไว้ มันจะค่อยๆปล่อยออกมา คือระหว่างที่ถูกล็อกไว้จะขายไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็จะปล่อยมาเรื่อยๆระยะเวลา3-12 เดือน ความบ้าบอของเรื่องนี้ครับมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ คือ 2 วันต่อมาเนี่ยเมลาเนียทรัมป์ the first lady ครับแม่งออกเหรียญมีมของตัวเองออกมา <laughs> เหี้ยยาดมกูอยู่ไหนวะ คือผมไม่ได้ against altcoin อะไรเท่าไหร่นะ แต่แบบเหรียญมีมจริงๆ แล้วมันไม่ได้มี value อะไรใดๆในตัวของมันเองอะ่ะ คือมันเกิดจากการโปรโมทด้วยอิทธิพลของอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมเหมือนที่เราเห็นในหลายๆเคสอะอย่างเช่น Million Token ของยูทูบเบอร์ที่ชื่อ Tech Lead หรือ Hawk Tuah Girl เนี่ยที่มันดังข้ามคืนจากแบบคลิปสัมภาษณ์ Hawk Tuah หรือว่า Lion Fournier ที่แบบโปรโมท Official TikTok Coin อ่ะ คือเหรียญมีมพวกนี้คือส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันจุดจบคล้ายๆกัน คือมันจะกลายเป็นกราฟรูปพนมมือ เพราะมันเกิดการ rug pull ขึ้นในที่สุดอ่ะ มันก็น่าเศร้าอ่ะที่ประธานาธิบดีของสหรัฐใช้อิทธิพลของตัวเองโปรโมทอะไรแบบเนี้ย ถ้าใครจะจุ่มตัวเองเข้าไปในเหรียญพวกนี้เพื่อทำกำไรก็ระวังหน่อยละกัน แล้วก็ลุกช้าจ่ายรอบวงนะ ตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่นะ เพราะว่าแบบทรัมป์เนี่ยแต่งตั้งคนเข้าไปใน SEC อ่ะ แต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีการสอบสวนเกิดขึ้นนะ เพราะมัน conflict of interest ชัดเจนอ่ะ ผมคิดว่ามันผิดกฎหมายนะ อะไรแบบเนี้ย ถึงตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอ crypto winter อีกรอบหนึ่งนะก็นี้ก็ติดตามกันต่อไปเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตา ข้อสุดท้ายที่อยากจะ mention ก็คือความกังวลของตลาดหุ้นต่อการดำรงตำแหน่งของทรัมป์ คือทรัมป์เนี่ยมีนโยบายหลายอย่างที่ทำให้คนกังวลกันเยอะใช่ไหม เช่นนโยบาย deport ต่างด้าวก็จะอาจจะเกิดปัญหาแรงงานขึ้นใช่ไหมเพราะว่าต้นทุนสูงขึ้นอ่ะค่าแรงงานขาดแคลน สินค้าก็อาจจะราคาแพงขึ้นใช่ไหมเงินมันก็จะเฟ้อหรือว่าการตั้งกำแพงภาษี tariff war แต่จริงๆแล้วเนี่ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันยังค่อยเป็นค่อยไปอยู่นะ อย่างเช่นการเนรเทศผู้อพยพเนี่ยคือถ้าตัดเรื่องการเมืองเรื่องศีลธรรมอะไรออกไปก่อนนะคือเราดูชีวิตคนเป็นตัวเลขจะเห็นว่าตัวเลขคนที่ถูกเนรเทศมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากขนาดนั้นจากยุคก่อนๆคือปกติอเมริกาเนี่ยมันมีคนอพยพเข้าออกเป็นว่าเล่นอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งปกติอเมริกาเขาก็ deport คนเป็นว่าเล่นอยู่แล้ว แล้วเขาก็project ว่ายุคทรัมป์เนี่ยมันก็มีการส่งคนกลับบ้านเยอะขึ้นจริงๆแหละ แต่มันจะไม่เยอะถึงขั้นกระทบกับ production cost ที่มันจะมากระทบกับผู้บริโภคปลายทาง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่น่ากังวลเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันน่าจะต่ำกว่า 20-40 ล้านคนนะ พวกเราคนเล่นหุ้นเนี่ยครับยังไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่ แต่คนที่จะโดนไล่กลับบ้านเนี่ยก็อาจจะหนาวๆร้อนๆนิดนึง <laughs> คือพวกนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนกิมมิคของทรัมป์มากกว่านะ คือเขาเอาไว้ใช้เป็นนโยบายหาเสียงอะแบบออกมาเย้ยวๆให้คนฝั่งขวา voter ของตัวเองฮึกเหิมอะแบบ Make America Great Again ปลุกความรักชาติ ไล่คนต่างด้าวกลับบ้านกลับมาจ้างงานคนอเมริกันหน่อยให้คนอเมริกันมีงานทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของจริงแล้วเราก็ต้องมาดูตัวเลขหน้างานอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง panic กัน ส่วนกำแพงภาษีเนี่ยเขาก็จะค่อยๆขึ้นนะทีละ 2-5%เพื่อให้ประเทศอื่นๆเนี่ยมีเวลาปรับตัว เอาจริงนโยบายนี้เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะ เพราะอันนี้ผมพูดไปแล้วคลิปก่อนประเทศคู่ค้าใหญ่ๆประเทศอื่นอย่างจีนยุโรปญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจค่อนข้างย่ำแย่นะ คือแต่ละประเทศเนี่ยก็เจอปัญหาของตัวเองอยู่อย่างยุโรปก็เจอปัญหาพลังงานใช่ไหมจีนก็อสังหาญี่ปุ่นก็ค่างเงินอะไรอย่างนี้ ส่วนตลาดหุ้นโดยเฉพาะ S&P 500 เนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐเท่าไหร่ คือถ้าไปดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ยจะมีแค่ช่วงจอร์จ W. Bush 2 เทอมที่มันติดลบ นอกนั้นก็บวกแบบไม่สนอะไรใดๆ ไม่แบบไม่ใช่ปัจจัยอ่ะผมเลยยังไม่กังวลมากกับทรัมป์ 2.0 เท่าไหร่นะ อย่างทรัมป์ 1.0 เนี่ยก็บวกมาเยอะอยู่นะ แต่ใครที่มุ่งมั่นกำลัง DCA S&P 500 อยู่เนี่ยก็ยังไม่ต้องตื่นตระหนกก็ยังสามารถ DCA ได้ต่อ เดี๋ยวถึงเวลาที่ต้องตื่นเต้นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วสำหรับใครที่ต้องการพูดคุยในประเด็นนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยที่ด้านล่างได้ หรือใครที่ไม่ต้องการพูดคุยในประเด็นนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เหมือนกันคลิปที่แล้วมีคนถามว่าพัดลมยี่ห้ออะไรดีมากครับช่วยกันทำมาหากิน สุดท้ายใครที่ต้องการเปิดพอร์ตหุ้นสหรัฐเพื่อ DCA S&P 500 ในยุคทรัมป์ 2.0 เปิดพอร์ตหุ้นกับ Webull เรียนเชิญที่ลิงก์ด้านล่าง ใครต้องการใช้งาน investingPro เรียนเชิญที่ลิงก์ด้านล่าง ส่วนใครที่ชอบคลิปผมก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อช่วยเหลือช่องของผมได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ